เออไม่ใช่เพิ่มกับพัตีโลหะกอโลเครือหะกออีอ่ะโซ่ใครอ่ะ อ่ะแท้เนาะ คอตะกันเล็กแลมือ พัดโดเลยอีคอโลได้เปิ้นน่ะโช คาลอคอรบานเนี่ยต่อ เล็บกาปูปโลหะกอ โลหะกอเล็กแลมือปู โชลาคุยแม่คีสูโอ้ เอ ดูครับ รถเสีย กลางถนนใหญ่นะครับ อันนี้ ขึ้นไปกัลยาณิวัฒนา วันนี้โชคไม่ดีเลยครับมันจะไปทำงานที่แม่ตะละ โซ่หลุดครับอ่าโซ่หลุด เออนี่สเลมาเรื่องมันไล่ขี้แต่ว่า เดี๋ยวว่า โซ่เท่ได้ดีขอลูกเลยแต่ให้เปิดน้าช่วยไม่ละเมื่อต้อยกว่าจะรู้ที่เด้ นี่เนาะอันนี้ไปทางอำเภอเสมิงครับผม เนาะอยู่กลางป่ากลางดอย นะครับต้นไม้ทึบ ต้นสนนะครับ อันนี้คือไปกัลยาณิวัฒนา อันนี้จะถึงบ้านแม่ตะละมงแล้วนะครับอีกประมาณสัก น่าจะ สองกิโลเนี่ยเนาะ รอโลก็ไม่มาสักที ดูครับ เมียก็เมียเก่าๆโลก็โลเก่าๆว่าจะไปแม่แต่ละซะน้อยมันอย่าเอี้ยไปไก่ให้ซะน้อยก็ โซ่มันก็จะรู้อย่าเอี้ย มีเมียก็เมียเก่าๆโลก็โลเก่าๆจะไปไกลซะน้อยก็อย่าเอี้ยโซ่มันรู้อย่าเอี้ยตลอดเวลา